SanMinifarm สวัสดีครับ มาพบพ้อกันในบรรยากาศครึมๆครับมื้อนี้โอ้ฝนตกยามเว้นครับเนาะ ฝนตกลิ้นน้อยๆครับพอหย่อยๆนี่ครับมา มื้อนี้มาเบิ่งทีมงานอ่าของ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  ของไหนของไผ ของน้องเบ้นครับนะ ผู้บ่าวเบ้นครับ มาลัดงัวครับนะเอ่อมีของเอ่อ แม่แพร่ครับเนาะภาษานี่คอกโซนนี่ครับ เอา
อาวีอาวี
ครับครับเถ่าแม่หวีครับเอา คือยางมาทางนี้ครับผมสิบ่ได้ลบหรอกครับ นี่ครับอ๋อของผู้ใดแลนมากครับ
บ้านจ้าง
ฮะ โอ้นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับนี่เพิ่นย้ายมาอยู่บ้านเตยแล้วครับนี่
<laughs>
พุ่นเลียน เลียนน้ำเจ้าของมาอยู่พุ่นงัว เอามาเบิ่งทีมงานดีก่อนเอา
ทีมงานนี่มีหยัง
ทีมงานรูปรอ
มีจะรวบรอละเมียว่าท่านมี
รูปรอไอ้เว้นโสดโสดเมียปะ
<laughs> งัวหลายพร้อม
เอองัวหลายครับมาสันมาเลี้ยงงัวมาอยู่โน่นเล่าได้เพิ่นมา
<laughs>
นี่เขาบ่ใกล้ๆครับอะ
มันลาดมาสมองหันที่ตัว
เป็นมาหลายๆครับภาษา ต่อแม่หวีอ่ะเขาน้องเบนนะ เอ่อ
จักนาที สำนั่นละ
ไปไปครับนี่ออกแล้วครับนี่ได้ลูกตัวงามอยู่ครับนี่ของทอแม่หวีนี่ นี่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  สุสีงามอยู่พุ่นแล้วก็ของ
หุ่นของงัวถือโคอยู่พุ่น
ภาษานี่นี่ของผู้ใดนี่งัวผู้ใดนี่
อาหวีคือกัน
โอ้คือบ่ทันเห็น นี่งัวงามครับรุ่นนั้นครับ
นั่นเจ้าของงัวอะไรอยู่
เอาละห้อง ไอ้ห้อง ผู้บ่าวเดี๋ยวผู้บ่าวตัวใดครับ
ผู้บ่าวพุ่นเด้ทุกพุ่นพุ่นพุ่น
พูนครับว่าท่านพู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 น พูนครับเอาไว้เบิ่งใกล้ๆครับพูนพูนพูน ยังไม่พูดแล้วครับพูน
เดี๋ยวออกกล้องแล้วมื้อนี้
ไปไป
พอแล้วพอแล้ว
ฮะจังไดครับ บ่ให้ทายใกล้บ่ครับไปไป ไป
มือใหม่ยังมาถ่ายเลยเว้ยนะเมีย
มันนี้คึมๆครับมันนี้คึมๆ ไปเร็ว นี่ครับนี่ก็มาครับนี่ของ เป็นบรรจานเพิ่นย้ายมาอยู่ในเขตบันเตยในเขตหมู่หกครับนี่ กับปล่อยมาน้ำกันมาเลี้ยงน้ำกันครับนะ เพิ่นอาจจะต้องปรับสภาพครับคือว่าย้ายของมาใหม่ครับเนาะ ต้องปรับสภาพมาอยู่ด้านนี้ซะก่อนครับเนาะ ก็เฮ็ดให้เพิ่น อาจจะ บ่ทันชินต้องเหื่อยเสือกแน่ครับนี่คือปล่อย ปล่อยในพื้นที่ใกล้ๆกันนี่แหละครับแต่ว่าพอดีว่า อาจจะ บ่ทันชินกับพื้นที่คอกใหม่ครับเนาะ นี่ก็ไปลัดงัวครับเอา บ่แม่นสิได้ไปนำกันอยู่บ่ ถ่ายจักบาทก่อนเนี่ยถ่ายจักบาทก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายงัวจักบาทก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ตาจักบาทก็ได้
ถ่ายจักห้าบาทก็ได้ เดี๋ยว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 
สองบาทวะ
เอาเอาเดี๋ยวพุ่นถ่ายหน่อยจักหน่อยครับโอ้ยรถกลับมารถกระทาครับน้องมีกระทายังไงบ้านี่เอา
จักรยานมาไว้ตัว
จักรยานไปจอดอยู่พุ่นละ เนี่ย
แล้วแต่เราจะจอดไว้หัน
เอา ไปจอดพุ่นขี่ไปจอดพุ่นจักหน่อย เอา มาได้ไปขี่บักท่านก่อนว่าท่าน
โอ้ยหน่วยรถแล่นหน่วยรถจะพากูแล่นอีก
เอาเอาเอาขึ้นกงใหม่ก่อนจักหน่อยพุ่นนะ ขึ้นมาทันครับพุทธาเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บรถกันครับแล้วก็สิไปน้ำร้านจักหน่อยครับนะกับทัพพลิต เอามื้อนี้กะ สั้นๆครับเฮียนๆพ่อๆกันทำมีสกอนครับเนาะ มีหมาหน่อยไปนำเอา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาหน่อยสองตัว